ขึ้นไปขึ้นไปไม่ต้องไล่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  ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเล่นเหมือนเดิมหนูหนูเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเล็บแทงเล่นเพื่อนหน่อยครับรับเพื่อนหน่อยรับให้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 เพื่อนหน่อย โอเคโอเคเขา engage แล้วอ่ะ เขาไม่มี damage ที่เป็น fake นะครับมอง north east นะ north east นะครับ north east เตรียมตัว engage north east นะใน choke นะกด step มา north east north east ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เจเจโดน
โอเคโอเคไม่เป็นไรสวยแล้วกลับมาแล้วกลับมากลับไป south west ครับกลับไป south west กลับไป south west โอเคกลับไป south west กลับไป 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 south west ค่อยๆแบ่งกันไปค่อยๆแบ่งกันไป space กว่านี้หน่อย space กว่านี้หน่อย space กว่านี้หน่อยเขามี engage นะเขามี engage นะ โอเคเขาจ่ายไม่ได้เอาผมกลับกด demon รับให้เพื่อน demon รับให้เพื่อน demon รับให้เพื่อนสวยสวยสวยแล้วเดินมาแล้วเดินมาเดินไป north east north east เห็นวง north east north east ในห้าสี่สามสองหนึ่งครับ north east สวยสวยสวยครับสวยสวยแล้วเก็บเข้าไปแล้วเหยียบเข้าไปแล้วเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปเหยียบค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆเดินไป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 เดิน
มีต่อเลยนะผมมีต่อเลยนะ
เดินเข้าไป north east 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 อีอีจ่ายเก็บได้เลยอีจ่ายเก็บแทงได้เลยอีจ่ายเก็บแทงได้เลยแล้วก็รอครับแล้วก็รอ โอเคโอเคเขาไม่มี damage แล้วเขาไม่มี damage แล้วรอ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 ครับแล้วรอแล้วรอมีคนเดินมาข้างหลังเดินมาข้างหลังอ๋อนั่นหนูนั่นหนูปล่อยปล่อยปล่อย
ห้าวิห้าวิ
ปล่อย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 ครับปล่อยปล่อยโอเคแล้วเดินเข้ามาเดินเข้าไปทางทาง east นะครับทาง east นะ east นะครับตรงโดนัทนะ east นะ เอาหน้าบ้านอะไร east นะห้าสี่สามสองหนึ่ง สวยครับสวยสวยสวย สวยแล้วค่อยๆเก็บเข้าไปแล้วค่อยๆเก็บเข้าไปค่อยๆเก็บโอทีเอสวย โอเคแล้วเดินครับเดิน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  เดินเดิน ตอนนี้ catch ได้ catch นะครับ catch ได้ catch เลย catch ได้ catch เลย
ของนะระวังเจ้า
ถอยถอยมาลุ้นหน่อย
ไม่เป็นไรครับเรา
โอเค
ค่อยๆค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บ
รู้ด้วยนะรู้ด้วยนะ
ค่อยๆค่อยๆรู้ไปค่อยๆรู้ไปค่อยๆรู้ไป
ปองปองผมหนักแล้วลุ้น
โอเคโอเค มามามาอ่ะกลับมาข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับมาอ่าแล้วมองนะครับอย่ายังแมงมุมนะแมงมุมในเรานะไอ้แทงตัวเนี้ยแทงตัวเนี้ย แทงตัวนี้นะครับรอรอรอเดี๋ยวเพื่อนเขาจะมารับคนหนึ่งอ่าอ่า ตรง gate arcane นะ gate arcane นะครับ ผมโดน gate arcane gate arcane นะห้า สี่สามสอง
เออแต่มาไม่ทันนะดิว
ได้อยู่ได้อยู่ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งโอเคโอเคเล่นที่เป็น choke ธรรมชาตินะครับระวังเขาจะ engage เรานะแต่เขาไม่มีตัวรวบ โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร demon ให้ครับ demon ให้ demon ให้ demon ให้แล้วเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมามอง north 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 เดินไปเดินคู่กับเขาไปครับเดินคู่กับเขาไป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  เดินคู่กับเขาไปเห็นบาเลเตอร์กับอันนี้ไหม
ไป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 
อ่าแต่มาคอเลอร์หน่อยแต่มาคอเลอร์หน่อย
อ่ะครับมอง north north เลยห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเคหัวไหนหัวไหนเฮียบัตเลเตอร์สไปหัวไหนไอ้ซัดอ่าพีคอจับเลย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 
โก้ถอยมาอยู่เก็บของแล้วอยู่เก็บของแล้ว
โอเคโอเคแล้วพอครับแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอหยุดไล่หยุดไล่หยุดไล่ตรงนี้หยุดไล่ครับตรงนี้หยุดไล่ตรงนี้หยุดไล่ หยุดไล่ครับเรากลับไปที่เดิมตอนนี้ยังมีใครไล่อยู่ไหม
ไม่ไม่ไม่
โน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเมื่อกี้มีแกงเกอร์มาปวด
กลับมากลับมากลับมา
มันเป็นแรดแรดแรดเป็นล็อก
เมา up ครับเมา up เมา
รีแล้วใช่ไหมอ่ะไปไปไปเขารีแล้วเขารีแล้ว
โอเคโอเคดี
ไปครับไปหาเขาที่หน้า hideout เราได้ loot ไหมตอนที่ fight แรกอ่ะ
ไม่ได้รู้เลย
อ่าผมได้รู้ครับผมได้รู้
ได้รู้มา
ได้ลุ้น
เช็คเช็คไปเช็ค loot ไปเช็ค loot ไปเช็ค loot
ได้ไหม
ไม่งั้นไม่งั้นก็ลงลงข้ามหนูเลยผมว่าหนูมันเอาไปอ่ะ
ผมผมหยิบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับศพทุกคนอยู่ในตัวผม
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
กูอยากรู้ใส่กระเป๋า
เอา คือคือไอ้ลุงไอ้ลุงดีเก็บมาใช่ไหม
รู้สึกใครเข้าเหมือนได้คืนชีวิตอะ
ใบลูเตอร์
เขาบอกเอาของ
loot ไป loot ไป loot loot ขยะให้หมดครับ loot ขยะให้หมด
เราเราเราได้รถป่ะเราได้รถป่ะ
จะบอกว่า
มันรอดมันรอด
ไอ้เหี้ยรองเท้าผมลืมปรับเป็นไอ้นี่ปรับเป็นกดฮิววิ่งไอ้เหี้ยสว่าง
สวัส
เสร็จสว่างจัด
ไปไปไปดู fight แรกดิไปดู fight แรกที่เรา fight ตอนแรกยังมีอะไรเหลือไหม
ไม่ไม่เหลือ
เก็บหมดแล้วคุณดิวถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าถ้าถ้าไปไทย
ไอ้โซ่รู้มาแล้วเหรอ
รู้หมดแล้วครับรู้หมดแล้ว
โอเคเอ่อฮันเตอร์ไทยแลนด์ว่าอะไรไหมของเขา
ไม่ว่าเขาบอกว่ารีรีรี
อ่ายังไงดีกลับบ้านไหม
ฮะเขาจะอีกรอบเหรอ
ไม่ไม่รู้หรือเขาแค่บอกว่ารีรี reset ไม่รู้ว่าจะอีกรอบหรือเปล่า
รีอะไรรีคืออีกรอบเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาบอกว่ารีแค่นั้น
ไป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 ที่กล่องดำไปที่กล่องดำเราเราไปตัวนี้ที่กล่องดำไปคุยไปคุยกับเขาให้เรียบร้อยก่อน
เอาคุยดิเอาคุย
เฮ้ยเกียร์ฟรีเหรอ
คือเราอ่ะเรายังไม่ตายกันใช่ไหม
ตายเลยไม่ตาย
โอเคว่ะเฮีย
ถ้าเขาจะรีขอไม่เกินสามนาที
ผมไม่รู้เพราะผมตั้งสติอยู่ว่าถ้าเขาเอ็นเกตกูจะต้องกันด้านหลังให้มันพุ่งหาเพื่อน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจเพราะว่าพูดไงดีวะเข้าใจเพราะว่าเราเราเอาน้ำเบอร์หนัก
มันเอาน้ำเบอร์จัดเลย
ผมต้องประกาศเลยว่าไม่เกินสองนาทีบอกไปเลยห้าห้าห้าเริ่มเลยไม่งั้น
ต้องดูก่อนว่ายังไง
มามาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ของเขา
เป็นเป็นว่าของ
เขาจะเขาจะเขาว่ายังไงเขาว่ายังไงตอนนี้เดี๋ยวก่อนถือของไว้ก่อนถือของไว้ก่อน
มาใครใครไม่มีกล่อง